BULLETBLACK นำเสนอ ปืนลูกโม่ในตำนานของเบลเยียม คลิปนี้ผมขอ2ยอดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ นากัน M1895 เป็นปืนลูกโม่ที่มีเอกลักษณ์ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งออกแบบ โดยช่างทำปืนชาวเบลเยียมลีออนนากันในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เดิมที่ปืนสัญลักษณ์นี้ถูกนำมาใช้ โดยกองทัพรัสเซียในปี 1895 และถูกใช้อย่างกว้างขวางในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามกลางเมืองรัสเซียและสงครามโลกครั้งที่ 2 นากัน M1895 เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องระบบซีลแก๊สที่โดดเด่น ซึ่งทำให้ปืนลูกโม่ยิงได้เงียบกว่าปืนพกรุ่นอื่น ในสมัยนั้นบทความนี้จะสำรวจประวัติและคุณลักษณะของนากัน M1 Air ปด95 รวมถึงผลกระทบต่อโลกของอาวุธปืน นากัน M1895 เป็นปืนลูกโม่ที่ออกแบบ โดยลีออนนากัน ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ปืนลูกโม่นี้ถูกนำมาใช้ โดยกองทัพรัสเซียในปีพุทธศักราช 2438 และถูกใช้อย่างแพร่หลายทั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 นากัน M1895 มีความโดดเด่นในด้านระบบซีลแก๊สที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยให้ปืนพกลูกโม่ยิงได้เงียบกว่าปืนพกรุ่นอื่นๆ ในยุคนั้นนากัน M1895 ยังเป็นที่รู้จักในด้านความน่าเชื่อถือ และความทนทาน ซึ่งทำให้เป็นที่ชื่นชอบในหมู่นักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบปืน หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของนากัน M1895 คือระบบซีลแก๊ส ระบบนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อสร้างการผนึกแน่นระหว่างกระบอกสูบและกระบอกสูบ ซึ่งช่วยลดเสียงรบกวน และเพิ่มความแม่นยำเมื่อดึงทริกเกอร์ของนากัน M1895 กระบอกสูบจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยปิดช่องว่างระหว่างกระบอกสูบและกระบอกสูบสิ่งนี้สร้างการผนึกที่แน่นหนา ซึ่งช่วยลดเสียงรบกวนและเพิ่มความแม่นยำระบบซีลแก๊ส ยังช่วยเพิ่มความเร็วของกระสุน ซึ่งทำให้นากัน M1895 เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากกว่าปืนพกรักรุ่นอื่นๆในสมัยนั้น นากัน M1895 มีกระบอกสูบ 6 นัด และบรรจุกระสุนสำหรับคาทริด7 62x38 mm ปืนลูกโม่มีไกปืนแบบ double action ซึ่งหมายความว่าสามารถดึงไกปืนเพื่อง้างค้อน หรือยิงปืนนอลูกโม่นอกจากนี้นากัน M1895 ยังโดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่ง และความทนทาน ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกยอดนิยมในหมู่กองทัพ และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 นากัน M1895 ถูกใช้อย่างแพร่หลาย โดยกองทัพรัสเซีย และยังถูกใช้ในหลายประเทศอีก ด้วยปืนลูกโม่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ในหมู่พลซุ่มยิง เนื่องจากระบบซีลแก๊สทำให้ปืนลูกโม่ยิงได้เงียบกว่าปืนพกรุ่นอื่นๆ ในยุคนั้น นอกจากนี้นากัน M1895 ยังถูกใช้ในช่วงสงครามกลางเมืองรัสเซียและสงครามโลกครั้งที่ 2 และยังคงประจำการในกองทัพรัสเซียจนถึงปี 1950 วันนี้นากัน M1895 ได้รับรางวัลอย่างสูง จากผู้ที่ชื่นชอบปืน และนักสะสมระบบซีลแก๊ส ที่เป็นเอกลักษณ์ความน่าเชื่อถือ และความทนทานทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ชื่นชอบอาวุธปืนในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้นากัน M1895 ยังมีชื่อเสียงในด้านบทบาท ในประวัติศาสตร์ของอาวุธปืน เนื่องจากเป็นหนึ่งในปืนพกลูกโม่รุ่นแรกที่มีระบบซีลแก๊ส ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นคุณลักษณะมาตรฐานของปืนพกสมัยใหม่หลายรุ่น นากัน M1895 เป็นปืนพกลูกโม่ที่มีเอกลักษณ์ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งสร้างผลกระทบอย่างสำคัญต่อโลกแห่งอาวุธปืนระบบซีลแก๊สความน่าเชื่อถือ และความทนทานทำให้เป็นที่ชื่นชอบในหมู่นักสะสม และผู้ที่ชื่นชอบปืนและบทบาท ในประวัติศาสตร์ของอาวุธปืนไม่สามารถพูดเกินจริงได้นากัน M1895 เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเฉลียวฉลาด และงานฝีมือของช่างทำปืนในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 และยังคงเป็นที่มาของความหลงใหล และแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบศิลปะการออกแบบอาวุธปืน สุดท้ายนี้ผมอยากให้คอมเมนต์กันเข้ามาว่า อยากให้ทำคลิปอะไรและพูดคุยกันได้ครับ